สวัสดีค่ะ หญิงแยะร้อยลิลาพาสะพรึง
และเบบี้ไมล์ความสวยไม่มีแต่เซ็กซี่มาก
เจอกันอีกแล้วหลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิดๆกับ OopsTV
ตลอด1 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง
วันนี้นะคะเรามีสรุปความเป็นที่สุดแห่งปีแบบ OopsTV มาฝากกันไปดูกันเลย
ข่าวที่ช็อกไปทั้งวงการบันเทิงก็คือ ข่าวเจนี่ประกาศจดทะเบียนสมรสกับเอชนสวัสดิ์แบบฟ้าผ่าเปรี้ยงๆชนิดที่ว่าหลายคนตั้งตัวแทบไม่ทันโดยฝ่ายชายได้บอกว่าได้เลิกกับตู่นันทิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาจดทะเบียนกับมาดามเจนี่อัศวเหม อีกข่าวที่เซอร์ไพรส์ไม่แพ้กันก็คือ งานหมั้นสายฟ้าแลบระหว่างแตงโมภัทรธิดากับโตโน่ภาคิน ที่ทั้งคู่ถือฤกษ์ดีวันที่ 11 เดือน 12 ปี 2013 เข้าพิธีหมั้น หลังจากคบหาดูใจกันแค่ไม่กี่เดือนทำเอาแฟนคลับโตโน่พากันช็อกหน้าเหวออาปากค้างไปตามๆกัน เพราะไม่คิดว่าโตโน่จะตัดสินใจหมั้นกับแตงโมรวดเร็วปานพายุทอร์นาโดแบบนี้ บอยปกรณ์ออกมายอมรับทั้งน้ำตาว่าผู้ชายในภาพหลุดกับสาวในโรงแรมที่เกาหลีเป็นตัวเองจริง และได้ขอโทษที่ตอนแรกตอบปฏิเสธ และทำให้ทุกคนผิดหวัง ซึ่งกรณีนี้บอยได้กำลังใจเพียบ ทั้งจากคนในวงการและก็แฟนคลับที่ยังรักและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่หญิงสาวคนนั้นคือใครยังคงเป็นปริศนากันต่อไป แจ้งเกิดเป็นซุปตาได้รวดเร็วดังสายฟ้าแลบก็ต้องเจมส์จิรายุ ที่โด่งดังฟุดๆกับบทคุณชายหมอพุทธิพัฒน์ในซีรีส์เรื่องดัง สุภาพบุรุษจุฑาเทพ มีงานวิ่งเข้าชน จนเจมส์จิตั้งรับแทบไม่ทัน ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณารวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า100 ล้าน และในปีที่ผ่านมาเจมส์จิยังเป็นเจ้าของสถิติขึ้นปกนิตยสารมากที่สุดเกือบทุกหัวเลยก็ว่าได้
ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นมากกว่าครับ แล้วผมก็ดีใจที่ทุกคน ให้การตอบรับที่ดี แล้วก็มีคนติดตาม แล้วก็มีคนคอยสนับสนุนอยู่เรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนเห็นผมในการแสดงที่ดีขึ้น ร้องเพลงที่ดีขึ้น เต้นที่ดีขึ้น อะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้นครับ
ละครที่กระแส fever ที่สุดก็ต้องยกให้ ทองเนื้อเก้า ที่ใครๆก็พากันเลียนแบบ character ของลำยอง ที่รับบทโดยนุ่นวรนุชซึ่งหลายคนพากันฟันธงว่านุ่นจะกวาดรางวัลจากเรื่องนี้มาเพียบ
อย่าไปมองตรงนั้นเลยคือนุ่นมีความสุขที่นุ่นได้เล่นตรงนี้แล้วก็ได้ถ่ายทอดชีวิตเรื่องราวของลำยองออกมาให้คนดูแล้วก็ได้รับประโยชน์มากกว่าค่ะ
เรื่องนี้ยังแจ้งเกิดน้องเมลิก น้องแม็ก และน้องยอส ที่รับบทเป็นวันเฉลิมได้อย่างสวยงามแบบยกแก๊ง รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอโยทัศวรรณและพี่แอลอัมพา ที่กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งกับบทยายปั้นและยายแล ส่วนพี่มากพระโขนงก็เป็นหนังไทยที่ทำเงินมากที่สุดแห่งปีถึง 1,000 ล้านบาทครองอันดับหนึ่งหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลโดยค่าย GTH ได้นำเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงมาตีความใหม่ใส่ลูกเล่นด้านภาษาวัยรุ่นให้คนดูฮากันทั้งโรงซึ่งขอบอกว่ามันโดนมากๆเพลงแดนแห่งปีต้องยกให้รักต้องเปิดของทีทูวัน featuring กับใบเตยอาสยามมียอดวิวใน YouTube สูงถึงเกือบ 80 ล้านวิวโดยเฉพาะท่าแน่นอกที่เต้นกันได้ทุกเพศทุกวัย ส่วนเพลงลูกทุ่งที่ฮิตที่สุดจะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรของหญิงลีศรีจุมพลที่แจ้งเกิดไปอย่างสวยงามทั้งนักร้องทั้งเพลงรวมถึงท่าเต้นถือเป็นเพลงที่ถูกร้องมากที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้
โอ้ยแต่ละข่าวแต่ละคนนี่โอ้ จริ
ใช่แล้วค่ะ
งๆ
ส่วนปีหน้านะคะ เราจะมีข่าวอะไรที่มันน่าตื่นเต้น หรือว่าจะมีซุปตาร์คนไหนแจ้งเกิดอีก ต้องติดตามค่ะรอดูกันได้ใน
รอดูกันได้ใน OopsTV
Oops TV
อยากรู้ดวงชะตาของวงการบันเทิงในปีหน้ากันไหมคะ
ถ้าอยากรู้นะคะ ไปฟังคำทำนายของหมอช้างกันเลย
ต้องบอกว่าใครที่เกิดปีมะเมียเนี่ยเป็นปีที่มีโอกาสจะดังมากที่สุดเพราะว่าอิทธิพลของดาวแรงๆยังคงอยู่ประเภทภาพยนตร์ที่แบบทำเงินในเชิงของการทำลายสถิตินะครับในปี 57 เนี่ยก็ยังมีให้ลุ้นอีกแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งการสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาตินะครับหรือเราชอบเรียกว่า go inter อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับในปี 57 เนี่ยก็มีเข้ามา ข่าวที่เป็นในเรื่องของการสูญเสียนะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณ 4 เดือนแรกของปีนะครับคนที่เกิดในราศีเมษนะครับหรือว่าคนที่เกิดในราศีตุลนะครับสองราศีเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ มีเรื่องจุกจิกกวนใจเราจะเห็นว่าในปี 56 เนี่ยช่วงปลายปีมีเรื่องเซอร์ไพรส์หลายเรื่องเกิดขึ้น นะครับแต่ในปี 57 เนี่ยเยอะกว่านั้นอีกนะฮะ แรงกว่าปีที่แล้วอีกไม่ว่าจะเป็น อะไรที่มันหลุดแบบตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับหรือว่าข่าวในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างคนในวงการนี่เองนะครับเพราะว่าดวงดาวที่เกิดขึ้นในดวงเมืองเนี่ยมันมีปรากฏการณ์เขาเรียกว่าราหูอมจันทร์นะครับเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อวงการบันเทิงด้วยนะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวแทนของวงการบันเทิง ในปี 57 เนี่ยนะครับเป็นปีที่ ของเก่าๆยังขายดีดีต่อเนื่องมาจากปี 56 นะครับก็น่าจะเป็นน้องชมนะน้องชมพู่เนี่ยนะเพราะว่าชมพู่เนี่ยก็อยู่ในราศีที่เรียกว่าดวงดีเป็นอันดับต้นๆราศีเมถุนนะครับก็เป็นราศีที่ผมก็จะอันดับให้ติด1ใน5ของราศีที่ดวงดีในปี 57 ด้วยเกือบจะตลอดทั้งปีเนี่ยยังถือว่าเป็นปีทองของคนราศีเมถุนณเดชน์จะมีข้อดีตรงเรื่องของโหงวเฮ้งนะฮะโดยเฉพาะส่วนที่เป็นคิ้วเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนที่ ส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงด้วยเหมือนกันวัยของณเดชน์เองเนี่ยก็ใกล้ๆจะอยู่บริเวณคิ้วแล้วในหลักของโหราศาสตร์นะครับนั้นเนี่ยก็ถือว่าคนที่คิ้วโดดเด่นเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของความยั่งยืนในวงการนะครับหรือว่าผลงานเนี่ยก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับราศีที่จะมั่งคั่งร่ำรวยมากเนี่ยนะครับก็คือราศีพิจิกเขาบอกเป็นราศีที่จะมีการเงินที่คึกคักมากไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดเองก็ราศีพิจิกนะครับคุณอ้ำเองเนี่ยก็อยู่ในราศีพิจิกนะครับน้องทาทาก็อยู่ในราศีนี้นะครับคุณเคนธีรเดชก็อยู่ในราศีนี้นะครับมีอีกหลายคนเลยนะครับที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย
เนื่องในโอกาสปีใหม่เนี่ยขอให้คุณผู้ชม OopsTV เนี่ยชีวิตสุดอุ๊บแซ่บซีดทั้งปีเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้ชีวิตของทุกคนนะคะ มีสีสันสดใสสุขสวยสวยสง่าจ้ะแบบพวกเราสองคนนี่เอง
สวยงาม
สวยงาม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 
สวยงาม สวยงาม
ขึ้นเมื่อหญิงลีจะต้องมาเจอกับนักร้องต่างค่ายอย่างกระแตอาสยาม
ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดูกันใน อุ๊บ
ยี่ห้าอุ้ยเข้าปาก
สวยอ่ะ สวยทั้งสอง สวยทั้งสอง งามงาม สวยมาก สวยมาก โอ้โห ที่แท้ก็ถ่ายรูปกันนี่เอง แถมยังชมกันไปชมกันมาว่าสวยด้วย
เจอกันใหม่ 2 มกราคมปีหน้า หลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิด
กับ
OopsTV
โพลิพัทจัดให้